สวัสดีครับ วันนี้เป็นการวิเคราะห์ทองคำแล้วก็ดัชนีดอลลาร์นะครับ ตามสไตล์ ICT Concept นะครับที่นี้เป็นเพียงการศึกษาพฤติกรรมราคาเท่านั้นนะครับ ไม่ได้เป็นการแนะนำการลงทุนนะ วันนี้เราจะมาดู ดอลลาร์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูกราฟทองคำกันนะ ดอลลาร์เราดูกราฟ week นะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าราคานั้นลงมา ที่ Fair Value Gap ใน Time Frame Week เรียบร้อยแล้ว จากนั้นราคาก็มีการ expansion ขึ้นไปนะครับ take out ตรงนี้เป็น equal high take out buy side ที่เป็น equal high และราคานั้นเป็น up close candle นะครับใน week ที่ผ่านมา ก็ราคาดูเหมือนว่า มันจะค่อนข้างที่จะไปกิน buy side ตรงนี้นะ ตอนนี้มี พวก fair value gap อะไรไหมเท่าที่ผมเห็นก็ มีตรงนี้ครับที่จะเป็น fair value gap ใน time frame week แล้วก็จะมี โซนนี้ของดัชนีดอลลาร์นะครับ take out buy side แล้วขอดู time frame day แป๊บหนึ่งครับ time day พอเราซูมลงมาครับ ตรงนี้แล้วก็จะ เป็น fair value gap week นะ FVG time frame week แล้วก็นี่มี daily FVG ถ้าดูในลักษณะแบบนี้นะครับ ราคาผมมองว่าอาทิตย์ เปิดมาอาทิตย์หน้าเนี่ย ราคามีโอกาสขึ้นไป take out buy side liquidity โซนนี้ buy side liquidity ส่วนนี้นะครับ ซึ่งเปิดอาทิตย์ที่เปิดมาเขาอาจจะทำเป็น power of three ก็ได้นะ เปิดมาวันจันทร์ วันอังคารวันพุธ อาจจะเทรดลงมา อาจจะ take out sell side หรือยังไงผมก็ไม่รู้นะครับ ไม่อยาก bias ไว้ก่อน จากนั้นก็จะ expansion ต่อขึ้นไป take out buy side แล้วก็ปิด week ผมมองว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเป็น up close candle ต่อนะ เป็นแท่งเขียวต่อ เดี๋ยวน่าต้องมาลุ้นกันนะครับ หรือว่าอาจจะ กิน buy side equal high ตรงนี้แล้ว ราคาอาจจะทำการ reversal ก็ได้ เปิดมาวันจันทร์อาจจะ มีการ take out high ของวันศุกร์ราคา reversal หรืออาจจะพุ่งขึ้นไปถึง buy side นี่เลยก็ได้นะครับ ก็ มองไว้ 2 มุมนะของผมอะแต่ผมมองว่าอาทิตย์หน้า อาจจะเป็น up close candle เพื่อมากิน buy side แท่งนี้ ถ้าเรามองดูดอลลาร์แล้วว่าเออดอลลาร์ขึ้นต่อครับ ก็ มุมมองทองก็น่าจะไม่ยากนะ <coughs> ขอดู time frame week ถ้าดอลลาร์ขึ้น ถ้าดอลลาร์แข็งค่า appreciation นะครับ ทองคำก็น่าจะ depreciation ก็คือว่า ราคาก็น่าจะมีการ ลดตัวลงมาปรับตัวลงมาที่ fair value gap time frame week อันนี้ เป็น weekly FVG นะ แต่ถ้าเกิดเราดู time frame นี้แล้วก็ มีทองคำกิน sell side ตรงนี้มีการ take out sell side liquidity แล้วก็ขึ้นมา take out sell side reprice ที่ weekly fair value gap ขอดูดีครับ ตรงนี้มี rejection block ด้วยนะ ขอพอดีเลยครับ เป็น 50% ของ rejection block ขึ้นมา ถึงโซนตรงนี้ ซูมดูราคาตรงนี้นะ เหมือนจะมีเป็น เกิดการ reversal เกิดขึ้นนะครับ โอเค วัน high วันศุกร์ วันพฤหัส take out high ของวันศุกร์ เมื่อ take out high เสร็จแล้ว ราคานั้น ตัวของแท่งเทียนนะครับ มันไม่สามารถแบบ disrupt ตัวนี้ขึ้นไปได้ ไม่สามารถปิดเหนือ high ตัวนี้ได้ครับ ก็ทางของคุณไมเคิล ที่ผมเรียนมาเขาบอกว่า wick อะครับ มันคือทำหน้าที่เป็นแค่ damage เหมือนกับเป็นพลังทำลายเฉยๆครับ มันไม่ได้บอกเรื่องราวของเราว่าเอ้ยราคามันจะไปทางไหนจะเป็นยังไงครับ มันแค่เป็นเนี่ยน่าจะเป็น stop hunt อาจจะเป็น stop hunt นะครับ ก็วันพฤหัส ปิดอย่างนี้ วันศุกร์ปิดแท่งดำ take out ตรงนี้เสร็จมี fair value gap ด้วย ผมอาจจะต้องรอดูวันจันทร์วันอังคารนะครับ ถ้าเป็น down close ก็จะ วันจันทร์อังคารเปิดมาจะทำ manipulate ก่อนขึ้นไป take out high ของวันศุกร์ แล้วก็ displacement ลงมาอย่างนี้ อาจจะเป็นสไตล์นี้นะผมว่าอาทิตย์ของ อาทิตย์หน้านะครับการวิเคราะห์ทองคำ วันจันทร์อังคารเทรดขึ้น manipulate และ expansion ลงมา take out sell side ตรงนี้ ขอลงไปดูใน time frame H1 ว่ามีอะไรบ้าง โอเคครับ ตรงนี้เป็น equal low ชัดเจนมากเลย ตรงนี้มี equal low โอเคครับ Market Structure Shift แล้ว จะขึ้นไป M15 มี M15 Order Block ตรงนี้ เดี๋ยวต้องรอดูอาทิตย์หน้านะครับ แล้วก็ค่อยเล่นตามเกมของเรา หรืออาจจะ Open Trade Up ที่ Order Block และ Expansion ลงมาเลยก็ได้ ผมมองว่าอาทิตย์หน้าอาจจะมีการ Reversal ลงต่อ แต่ว่ายังไงก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเติม Fair Value Gap แต่ถ้าดูดัชนีดอลลาร์แล้วว่าผมมองว่าดอลลาร์ขึ้นต่อเพื่อไปกิน buy side โอเคนะครับ เดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ